ในกรุงเทพมหานครมีวัดวาอารามที่มีความงดงามของสถาปัตยกรรมไทย เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมกราบไหว้ ทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง วัดสิตารามเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าแวะเข้ามาเยี่ยมชมกราบไหว้เช่นกัน วัดสิตารามตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ถนนดำรงรักษ์ แขวงคลองมหานาค เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการสิตาพาทัวร์ สวัสดีค่ะพี่ดีด้านะคะ
สวัสดีค่ะพี่ลินค่ะ
วันนี้พวกเรามีสถานที่ที่ให้ทุกคนได้รู้จักกันอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสิตารามหรือวัดข้อกหมูนั่นเอง ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ติดกับโรงเรียนของพวกเราค่ะ
วัดนี้สำคัญกับพวกเรามากๆค่ะ เพราะท่านเจ้าอาวาสได้บริจาคพื้นที่ส่วนหนึ่งเพื่อสร้างโรงเรียนวัดศรีตาราม ซึ่งพวกเราภาคภูมิใจมากๆค่ะ และอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับวัดศรีตารามค่ะ
ข้างในมีอะไรบ้างเชิญชมไปพร้อมกับพวกเราได้เลยค่ะ
เบื้องต้นได้กล่าวไปว่าวัดศรีตารามนั้นชื่อเดิมว่าวัดคอกหมู ซึ่งรูปปั้นหมูนั้นเป็นสัญลักษณ์ว่าโรงเรียนนี้คือวัดศรีตารามหรือวัดคอกหมูนั่นเองค่ะ
วัดสิตารามเป็นวัดราษฎร์ มีชื่อเดิมว่าวัดคอกหมู เพราะบริเวณที่สร้างวัดมีคอกหมูของชาวจีนที่เลี้ยงหมูขาย เล่ากันว่าในสมัยต้นรัชกาลที่สอง เจ้ากรมยิ้ม ซึ่งเป็นชาวมอญ ได้ชักชวนชาวจีนที่เลี้ยงหมูในบริเวณนี้ร่วมกันสร้างวัด เรียกว่าวัดคอกหมู ต่อมาสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดสิตาราม โดยมีพระราชประสงค์ให้มีชื่อของผู้สร้างปรากฏอยู่ด้วย นำศัพท์จากภาษาบาลีที่มีความหมายตรงกับคำว่า ยิ้ม ซึ่งก็คือ สิทธิ์ นำมาสนธิกับอาราม จึงเป็นคำว่าสิตาราม ซึ่งมีความหมายว่าวัดที่เจ้ากรมยิ้มเป็นผู้สร้าง
นี่คือวิหารคู่ ซึ่งเป็นวิหารคู่ที่จดทะเบียนเป็นโบราณสถาน โดยกรมศิลปากรในการดูแลรักษาทำนุบำรุงของวิหารทั้งคู่ค่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปชมด้านในวิหารคู่กันค่ะ ว่าจะเก่าแก่ขนาดไหนและสวยงามขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ
พระอุโบสถเป็นหลังคาทรงจีน มุงกระเบื้องไทย หน้าบันเป็นรูปจั่วป้าน ไม่มีช่อฟ้าใบระกา หางหงส์ ตัวหน้าบันประดับด้วยปูนปั้นลายเถาไม้ดอก ประดับด้วยถ้วยจานกระเบื้องเคลือบแบบจีน ซุ้มประตูหน้าเป็นซุ้มสองชั้น รูปทรงเหมือนใบเสมา ซุ้มรางเป็นซุ้มช่องประตู ซุ้มบนตั้งพระพุทธรูปทรงเครื่องปางมารวิชัย
ไอรีนเป็นไงบ้างหลังจากได้รู้ชื่อของวัดสิตาราม และที่มาของวิหารคู่แล้ว
รู้สึกภูมิใจกับวัดเรามากขึ้นเยอะเลย มีทั้งความขลังและน่าศรัทธามากๆ อยากจะอนุรักษ์ไว้ให้น้องๆ ได้ชมต่อไป
ที่จริงแล้ววัดสิตารามไม่ได้มีแค่วิหารคู่แค่นี้นะคะ ยังมีพระอุโบสถสวยงาม และหลวงพ่อทองที่ใครผ่านมาก็ต้องมากราบไหว้ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทย ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพิธีกรอีกสองท่านทางนู้นได้เลยค่ะ
Hello, my name is Mew.
Hello, my name is น้ำหวาน
วันนี้พวกเราทั้งสองจะพาท่านผู้ชมไปกราบไหว้สักการะหลวงพ่อทองกายสิทธิ์ค่ะ ในสมัยสุโขทัย
ไปกันเล
เริ่ม
ย
ดิฉันอยากจะบอกว่าวัดสิตารามเป็นวัดที่เก่าแก่และน่าท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ ดิฉันจะดูแลและรักษาไว้ให้ดีที่สุด เพราะถ้าไม่มีวัดสิตาราม ดิฉันคงไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนวัดสิตารามค่ะ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ มาเที่ยวชมวัดสิตารามเยอะๆนะคะ
และฉันขอฝากคนรุ่นถัดๆไป ให้ช่วยกันดูแลรักษาวัดของเราไว้ เพื่อที่จะให้คนรุ่นถัดๆไป ได้รู้จักวัดสิตารามของเราค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าพวกเราจะพาเที่ยวชมที่ไหนกันต่อ ติดตามรายการสิตาพาทัวร์ได้ที่ช่องทาง เฟซบุ๊ก วัดสิตารามสคูลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับแล้วกับสำหรับรายการสีตาพาทัวร์สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
เยาวชน คุณจะได้สืบต่อ
งั้นมันจะเป็นดำๆหน้าจะเป็นแบบ ดำๆขาวสว่างสว่าง
สามสองหนึ่ง
ไอรีนเป็นไงบ้างหลังจากที่ได้รู้ชื่อของโรงเรียนวัดสิตาราม และ ที่มาของวิหารคู่แล้ว
รู้สึกภูมิใจมากๆพบกับพวกเราได้เลยค่ะ
คัด
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบเออ
เพราะว่า ครูเอาใหม่เถอะ
สามสองหนึ่ง
กับโรงเรียนวัดสิตารามค่ะ ซึ่งพวก
สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการสีตาพาทัวร์ วันนี้เรามีสถานที่ที่ให้ทุกคนได้รู้จักกันอีก
สวัสดีหายไปไหน
ดูแลรักษาวัดสิตารามของเราไว้ เพราะถ้าไม่มี
เหมือนถ่ายใหม่หมดเลย
Action
เป็นไงบ้าง สนุกไหม
สนุก พวกเราทั้งสี่คน ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย